I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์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  สวัสดีครับผมอยู่กับช่องผู้บ่าวทองใบ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมา cover คลิปของพ่อใหญ่เผิงครับ โลกของผึ้งชื่อช่องเพิ่นชื่อว่าโลกของผึ้งครับผม เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ ช่องให้ครับครับน้องครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าจะเป็นจังใดเนาะครับเนาะ cover คลิปของพ่อใหญ่เผิงครับ โลกของผึ้งครับผม ไปดูคลิปกันเลยครับ
คนหัวลุกแล้วคนหัวลุกอีกพี่น้องเลยสอนอะไรฟังมันนะโอ้ยโศกเศร้า ลำพัน อย่าไปขอให้นะ อัน เศร้าแล้วก็เตยแล้วเตยก่อนเก่าๆอะไรวะเตยก่อนยังก่อนโบราณโบราณมีปะ
ก่อนก่อนโบราณโบราณ
ครับเตย
ลำเตย คันเตยมันคันเตยขี้นี่มันติดมันสิเขาสิเตยครับเตยเขาบอก
เขา
อืมบ่ถือ
จีไม่เนอะ
เป็นจีบ่
จีไม่เนอะ
โอ้จีเอนี่ได้บ่เอ
เอก็ได้อยู่กับเพาะ
โอ้เตยเป็นน้ำเพิ่นบ่
ลำเต้ยไหม
โอ้
อันที่นี่ได้อยู่เดินดงได้อยู่
อืม
อ่ะ
เอาไปล่ำเดินเนาะล่ำเดินก่อนเจนี่ก่อนเนาะ
น้ำเดิน ตัวข่อยนี่เป็นหมอลำพอหอดยามค่ำข่อยเขียนตาขีดคิ้วทั้งสีสิวสีเขียวสีดำแป้งข่อยทาประจำคือแป้งสิงคโปร์อันนี้ก่อนของอาจารย์สุปญญาว
อืม
ก็ได้จากหัวหัวไปหาแล้วหัวจะเจ็บท้อง เครื่องแต่งตัวข่อยกระบอพ่อพันไปเอาลูกมางานอยู่กองกฐินวัดป่า ไปล่ำทางใดมีแต่คนเอื่นดาเหลียวเบิ่งเสียงพ่อกำกาก็อยากมาล่ำนำเพิ่น บางคนบอกให้ไปรับจ้างรับหน้าไปตัดอ้อยพุ่นสามึงจังสิได้เงิน ตัวผมก็เพียงลำหาเงินให้ฟังไปสาเกินสามผมเสียงดีวิ่งว่อนวายไอ้ไส้น้องพี่วิ่งว่อนวายไอ้ไส้น้องพี่เสียงผมมีซ้ำนี้ ซ้ำนี้ลำลองบ่อนัวบอกแล้วตัวเจ้าภาพไงศรัทธาบอกแล้วตัว แล้วตัวเจ้าภาพไงศรัทธายาสิเอาหมูมาให้พวกหมอลำกินมันคอแหบ เอาจะได้เจ้าคิดว่าพ่อไปหาพ่อสุปัญญาว้ายเอาไปเอาไปเตยเลยบ่พอได้พันนะว่าบ่สงวนลิขสิทธิ์แล้วว่า
เออ เป็นโรค เป็นเกี้ยของน่องเลยเนาะ
ป๊าดว่าดีขนาด เราแต่งเองก่อนนี่
อืม นารีเดินดงชมดอกนารีเดินดงชมดอกเห็นสาวบ้านนอกถิ่นเขาลำเนาไพร ชายพลัดถิ่นเข้ามาจะมีไหม จะมอบหัวใจไว้ให้พี่คนเดียวสีเฉลียวลา เฉลียวลากำลังเดินดันป่าหวังอยากพ่อพบหน้าชายสู้ผู้ประสงค์นวลน้องอยู่คนเดียวเดียวโดดหนูยังเป็นโสดบ่มีชายไม้ปองชายใดหวังจะได้มีสองขอเชิญจับจองเป็นคู่ของหัวใจ ไว้เด้ออายเด้ออายอย่ามัวกายเขินอยู่มาเด้อพอยอดสู่หนูลาผู้สิคอง ไปสันตัว
โอ้ยอดสอดเลย
อืมว่าอย่างนี้คอย
อีพ่อแม่
คอยจื้อบ่ได้คอยเรื่องบ่จบ
ไปสันตัวมาตีมันว่า
เออ
มันบ่ว่าตีบ่ได้เลย
บอกเออไปสันตัว
บอกแล้วตัวเจ้าภาพไงศรัทธาบอกจะเอาหมูมาให้พวกหมอลำกินมันคอแหบ โอ้ยม่วนพี่น้องโลกของเผิงบ่มีสาระเด้พี่น้องช่องโลกของผมบ่มีสาระเด้
เออ
ผมเฮ็ดแบบบ่มีสาระผู้ใดที่มาเบิ่งสาระนี่ผิดหวังแน่มี
จ้าแต่ อือแต่ว่ามวนเด้
มีแต่ม่วนก็ม่วน
อืมบ่มีสาระอีหลีเจ้าก็บ่บอกว่าเจ้าสิมาแป้งข่อยก็บ่ได้ทาแหม
จูจง
อ อภิสิทธิ์เติบเด้อันไอ้เผิงอภิสิทธิ์เติบเด้เจ้า
โอ้แม่นแน่เนาะ
นี่คันบ่ทาแป้งข่อยมันสิออกกล้อง
ได้ได้แบบบ่คือหมู่เลยเด้
บ่บ่คือหมู่
ได้สดๆเรียวๆขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดแชร์ช่องโลกของผึ้งก่อนอื่นขอบพระคุณขอบคุณคุณอรวรรณหลายๆที่อนุเคราะห์อนุญาตอนุโลม
จ้า ค่ะ
ให้ล่ำให้ฟังก่อนเมื่อหันก่อนบุญภาษาพี่น้อง
บุญภาษาค่ะ
ม่วนแห้งโอ้ยพี่น้องเอ้ยวันนี้ตอบสิมียาวอยู่ครับกับอรวรรณขอบคุณหลายๆให้พี่น้องมีความสุขกายสบายใจ
จ้า
ร่ำรวยสุขสุขคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นจังไดน้อครับคลิปจบลงไปแล้วก็ ติชมได้ครับว่าเป็นจังไดน้อครับเสียงดีบ่ครับผมว่าเสียงดีเนาะครับเนาะเป็นหมอลำเก่าครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพิ่นเด้อครับ โลกของผึ้งครับ ของพ่อใหญ่เผิงเด้อครับ ไปกดติดตามให้กำลังใจเพิ่นเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับคลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ของผมนำเด้อครับ ไปละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม